มาบันนี่ม่กินกนกกระแซ่๊ยบเสอเส็บจ้ะตอนนี้สีเขามันดวนไรมนนาใหม่มันจะแกนั่นนว้ายมันด่กขากูมันจะจะแม่งด่าขากู เอาทักทายสบายดีเอฟซีสุขสุขคนมืันนี่กับพ่อๆกับดีเจโปเซลเซนเกลเอคดมอนนี่ดีเจโปเสซลเดินทางมาอยู่ที่วัดสุขคตบ้านสะพานมือปีแขวงสระวันีในตอนกลางวันนั่นเองมื่อนี่ดีเจโปเสซลก็มาใส่เบ็ดนอนแต่ว่ายังพ่ทันได้ป่าภูโตสอบดอกแล้วก็มาเผาบังเขารับกินแซ่บเนอนบังเขารับกับกำมาบงน้ำกันเลยนี่บรรยากาศสดๆนี่เห็นบอกบังเขารับเขากำมากินน้ำกันเด้อแซ่บๆนี่บังเขารับเขากำพูนเสียงกล้วยแมบคิดว่าปลาถือเบ็ดเห็นบอกบังเขารับเขากำ มามามันกินน้ำกันแจบแบกมันตั้งแต่เฮื่อนไปแล้วก็นักไล่เติบอยู่ดอกแต่ว่าอยากกินกับบรรยากาศสดซดเนาะถต่ว่าผู้ใดอยากกินน้ำดีเจาอเซลกะเดินทางมาได้เลยเนาะยู่ที่หัวใสุขบัสมบัเมือปีแคว้นสวรรค์นั่นเองนี่บรรยากาศสุดๆดตอนกลางวันหลายคนก็เห็นเคยมาไทยอันคลิปตอนกลางคืนคลิปอ่าเกี่ยวกับรายการผีตอนกลางคืนแต่ว่าตอนนี้มาไทยในตอนกลางเว้นเบื้องล้วกะบรรยากาศตอนกลางเว้นกะสวยงามเนาะแต่ว่ากลางคืนนี่ก็น่ากลัวอยู่เอ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวมาส้มกับมาเที่ยวใดเนาะ ยู่บ้านสภาพเมื่อปีแคว้สเร์วันนี่ก็คืออันเข้ายังน้อยนี่กระโดดดินได้นี่โดดโดดกกโดดดิน,นพากกระโดดดินเนาะพากกระโดดดินเออามวนเนาะมวนซื่นนี่โดดโดดน้ำดินนี่ก็มีต้นมะเขือ,อเอทือนนี่ต้นมะเขือเทศวิธีชีวิตคนบ้านนอกบ้านหน้าแหละเนาะไปอยู่ไซไปอยู่ในเมืองอยังไปเยี่ยนอยู่ในเมืองหรือว่าไปเยี่ยนอยู่ตังผอตกตังประเทศกะกลับมากะ อยากมาหลินมาเที่ยวามาสอนปลาสอนยังกินซุ่มกันแบบมูงคู่อยังขนาดมวนภาษาคนบ้านเนอกกันแหละเนาะนี่สิป้ามาเบิงนี่ก็คืออันสถานที่นางโต๊เบ็ดสบายๆเนาะชิวๆนี่ก็อันเป็นเปลือกใหม่เนาะที่เขาใส่เบืือปลาก็วบาด้บดวันากาศุดๆเลยนะไว้สงขรนเบิงถือปลาอยู่บ่ บ่ถือกโอ้เยอะลอนนั่นคือบรรยากาศสดๆอันสถานที่บอลไซเบตเนาะไซเบตก็ไซเบิงนั่นเ็ี้ยพ่ท่นไปจอบไปยามมึงสำรักมาผู้ใดอยากมากินน้ำกันกับมาลินมาเทียวได้เด้อที่พาไปเบิงได้หนงก่อนเบ็ดไซล้างได้หนงถือกระบอก ปังเขาล้ามเจ็บเสียบบรรยากาศอยู่อะอยู่ห้องอิถีชีวิตคนบันนอกบันหน้าผู้ใดเนี่ยเคยมาหลินมาเที่ยวอย่างว่ามันตือปลา,ามาย่ำบือก่อนถึงแล้เบ้อ Oi nụt chắc, ôi, lùi lùi leo, lùi leo, lùi phượng, lùi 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 thoát lùi lùi nó lùi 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 sốt า ам. พาไปลุยต่อกันนี่เห็นบอกบบก็ล้ำพาไปลุยต่อไปย้ำมลโอ้บอลขามไปนี่กระหยากล้ายเติบดิแดนตัวน้โทุบลงหนามก็เพีนไปแบบดุด <laughs>

บอกขึน้นก็ขึ้นก็ขึ้นถืออยู่เอาบัานนี้คือว่ายยากแท้เฮ้ยอยากนะกูอยากก็บ่าเปลี่ยนแหละท่างไปกันยากวายทดสอบน้นบบเนนนด้เนาะโอวร้อนเฮ้ยเกือบม,มึนบุตรถึงร้อนใช่มันร้อน Wow. Bố thích, bố thích. Bắt cái bưng thích quá. Bố thích, bố thích. Rồi. Wow. cậy. Bố cậy. Cáp quá. Cáp quá ra bụi sông. กลับไปอันสถานทีบอลอันก oh. ่อนสถานทีบอลพักมาบัานี้ก็หูชึกว่าหิวเขาแห้งแล้เนาะได้เวลาเสียวไปพากินเลยแหละเพราะว่ามันกับสิคำมเลยแหละบนท่านกินเขาเทียงเก็บเอาเก็บเอาคุณเก็บเอาไป nhưng lúc nào mà đầy đẹp đây này Để với lại xì pha kín con Pha kín sẹp sẹp ừ. Pha kín con Bạn nhớ cả chút xuất. ตั้งควอมที่สูงๆเนี่ยวัวยันง,งูย่ลงเอาบรรยากาศชุดๆอ่ะบันนี <c> ้ <oughs> มันกินน้ำกรนเซาะเซาเดียกบังตัวนี้หนอก่อนเนาะโอ้ขอ่าวกำเอาตัวข่าวกำมันมีข่าวกำะลรกะ นี่ผสมผสมเขาเขาเขาวนังผสมเขาเขาไอ้จริงไป้วอแดกตัวเขากรรมหนึ่งก่อนกินเขากรรมเนาะกินเขากรรมก่อนมามันนี่ลองซีบึงพากระดุนดวนแน่นอะมาลองซีบึงว่ามันสีแสบบอ อย่ามันกระลอกออกน้ำนี่ยังร้ายอยู่ดอกตาบุทบุญเล้วกินก้อนยวขาวแห็งอืมอืมเซ็บเจ็บตอนนี้ที่ขา มันดวนร้ายมัใหม่มันกินจากแกนั่นนี่อืมอืมมไมกินน้ำไก่ไม่หยาง มันด่ขาขากูม,มันจะ,จะแม่งด่ขาขากูบังกินข๋วเชียงอับปากเบยบังก๋วลำเปล่านนิบริสายยัง แซ่ต e ่มันเป็นเขาเขากรรมหรือว่าเขากรอกนะคนไทยอื่นอืมอืมอันนี้แบกกิ้องปิ๊บป่าอืออืมจิ้มใช้ย้ายอืมแซ่อืม ยิ่บอกว่าก็ไม่กินอยู่เหื่อนน้าไอกับป่ม่ายยังชอให้กินตอนนี้อืมอืมหยบหยาบอข้าวกาเขาเขคุ้อืมอืมบ้แล้วกับปิยำมึงเบ็ดตอนยำมันถุก้าวินเนื้อเลยนะมน ในรอบสามผู้ชมกในรอบแปดนู้ชมขอบใจใหลายๆเอฟซีที่เขามาติดตามกันขอบใจใหลายเยอะ๊ายบาย